สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนของรถกระบะแล้วก็รถครอบครัวเรามาเปิดคลังรถกระบะที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ ใครมองหากระบะใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยผ่อนอยู่ประมาณ แปดเก้าพัน นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ สนใจโทรเข้ามาเลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในภายนอกรอบตัวรถกันเลยนะคะ มาเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยสีเทาดำสวยๆแบบนี้ได้เป็นตัวโฉมหน้าหมูมาให้นะคะ โตต้ารีโวนะคะ สองจุดสี่ นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะ ไฟหน้าแบบ multi-reflector มาให้อีกด้วยตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆนะคะ คุณลูกค้าได้รถปีใหม่เลขไมล์น้อยๆไปใช้งานนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถอีกด้วยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี จอทัชสกรีนแอร์อนาล็อกคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เบาะผ้าสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นแคปเปิดข้างมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้พร้อมเลย มีช่องใส่ของมาให้อีกด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาพร้อมนะคะ คุณลูกค้าใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ รถกระบะไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ห้ามพลาดนะคะ คุณลูกค้า ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตก็ไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะแม็กไลเนอร์ตัวนี้ของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นตัว Z Inch นะคะ คุณลูกค้าแม็กไลเนอร์เดิมๆ มาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสองคันนี้นะคะ เป็นรถที่ครบรอบนะคะ หกสิบ ปีของโตต้านะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาพร้อมกับกันสาดทั้ง สี่ บานกันเลยทีเดียวนะคะสองคันนะคะ คุณลูกค้าตัวโฉมใหม่แต่มี สอง คันให้เลือกนะ มีสีเทาแล้วก็มีสีขาวอีกหนึ่งคันเลยนะคะ สีขาวคันนี้นะคะ คุณลูกค้า คันนี้ได้เป็นโตต้ารีโวนะคะ สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์อยู่ประมาณแสนอ่ะขอโทษค่ะ หมื่นสามพัน นะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้พร้อมเลยนะคะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ ภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเช่นเดียวกันนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงพวงมาลัยสามก้านนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นสาม เลขไมล์ถือว่าน้อยมากนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี นะคะ คุณลูกค้า แอร์ แอร์อันตล็อกคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เบาะผ้านะคะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคันนี้นะคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันอีกด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวแคปเปิดข้างมาให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารอ่ะเขาได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้นะคะ ตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถอีกด้วยนะคะ มีลำโพงด้านข้างกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมนะคะ ได้แคปเปิดข้างแบบนี้ไปใช้งานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งสีเทาดำนะคะ แล้วก็สีขาวสวยๆแบบนี้มาให้แม็กไลเนอร์ของเขาทุกอย่างของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะรีโวตัวนี้นะคะ มีสีเทาดำแล้วก็สีขาวมีให้เลือกผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะคะ สีเทาดำนะคะ คุณลูกค้าสีเทาดำคันนี้เลยนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับสีขาวคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สองคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ มาดูตัวท็อปนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงมาให้นะคะ ตัวนี้นะคะ Toyota Revo Prerunner สี่ประตู สองจุดสี่ จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณลูกค้าคันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์เยอะ เลขไมล์อยู่ประมาณ แสนเจ็ดนะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าได้เป็นสีดำแบบรังผึ้งตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ คันนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างมาให้อีกด้วยได้เป็นตัวโฉมหน้าหล่อมาให้นะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้มือจับเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้ภายในกันบ้าง ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลยนะคะ มีลำโพงนะคะ คุณลูกค้ามีลำโพงด้านข้างมีมาให้พร้อมนะคะ มือจับตรงนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี จอทัชสกรีนมีเนวิมี navigator มาให้ด้วยนะคะ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้นะคะ คุณลูกค้าคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลย เลขไมล์อยู่ประมาณแสนเจ็ดนะคะ กระจกของเขาแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ มีตัวสัญญาณการขโมยมาให้พร้อม รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ คุณลูกค้ามีแอร์หลังเบาะหนังสีดำสวยๆมาให้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า มีตัวห้อยสินค้ากระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาพร้อมกับพรมสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ใครมองหารถกระบะสี่ประตูใช้งานนะคะ คันนี้พร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับเคลลี่บอยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เขาติดเคลลี่บอยเดิมแท้จากโรงงานมาให้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวท็อปมาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ติดเคลลี่บอยทุกอย่างมีมาให้ครบหมดเลยนะคะกันชนด้านหลังจะได้เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดอยู่ตรงด้านหลังมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะไว้ใช้งานกระบะขนของกระบะยกสูงคลิปนี้ห้ามพลาดบอกเลยว่าอัปเดตจุกๆมาให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่าได้เป็นตัวท็อปมีเนเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ คุณลูกค้าเขาลดราคาลงมาแล้วนะคะโตต้ารีโวพรีไลเนอร์สี่ประตูนะคะ สองจุดสี่ นะคะ ได้เป็นตัว G ตัวท็อปมาให้นะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เอาไปเลยจัดยอดได้เต็มนะคะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันนะคะ เรามาดูในส่วนของรถครอบครัวกันบ้าง สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้นะคะ Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า Dionic นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เขาได้เป็นตัวสีแดงมาให้นะคะ สีแดงเราจะมี สอง คันนะคะ คุณลูกค้าตอนนี้สีแดงเราจะมี สอง คัน ยังไม่ติดจอทั้งสองคันโฉมนี้นะ เป็นโฉมที่ขายดีแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปอีกด้วยนะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆมาแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาให้นะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ สีแดงตัวนี้สีเดิมแท้จากโรงงานมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้นะคะ ภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี Air Auto เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลหน้าๆของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปถือว่าคุ้มนะ คุณลูกค้าได้เป็นรถกระบะสี่ประเอ่อขอโทษค่ะ ได้เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะมาดูในส่วนของ นี่ผู้โดยสาร แล้วก็ที่เก็บสัมภาระภายในภายในอ่ะ คือติดแอร์รอบคันมาพร้อมกับจอกลางนะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะลงไปด้านล่างได้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คุณลูกค้าชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะกระจก ของเขาของแท้เดิมจากโรงงานริ้วรอยต่างๆ ไม่มีเลย นะคะ ชุดไฟท้าย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ตัวโช้คของเขาก็เดิมๆกันเลย นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหารถครอบครัวนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ พิงบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาด ออปชั่นของเขาจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เขาได้เป็นตัวท็อปมาให้อีกด้วยนะคะ ลูกค้าดูภายในคือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ เขาได้เป็นเบาะหนังนะคะ มีจอกลางทุกอย่างมีมาให้พร้อมนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้บอกบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า The Onyx ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะสำหรับคันนี้จัดไปเลยนะคะฟรีดาวน์นะคะ สีดำโฉม All New ของเราก็มีนะคะ สีดำโฉม All New ของเราก็มีนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ สีดำตัวโฉม All New บอกเลยว่ามีเข้ามาเยอะนะคะ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ นะคะ The Onyx นะคะ ปี สองพัน ยี่สิบสอง นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง หนึ่งล้านห้าหมื่น นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวหนึ่งล้านห้าหมื่นมาให้นะคะ ได้เป็นตัวโฉม All New มาให้อีกด้วยสีดำสวยๆเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ สายรักครอบครัวบอกเลยว่าห้ามพลาด นะคะ คุณลูกค้าสายรักครอบครัวพิงบอกเลยว่าห้ามพลาดจุกๆนะคะ รถครอบครัวของเรามีให้เลือกเยอะมาก นะ ภายในตัวโฉม All New ของเขาระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่ ซี ดี แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาล ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสุดคุ้มแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าคอนโซลหน้าๆของเขาเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้สวยหรูดูแพงแน่นอนนะคะ ใครที่รอรถของป้ายแดงอยู่นะคะ คุณลูกค้ามาหันมาหาเพชรยนต์เลยพิงบอกเลยว่าออปชั่นของเขาจัดเต็มเหมือนป้ายแดงแน่นอน ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลย นะคะ ติดแอร์คือรอบคันกันเลยนะคะ คุณลูกค้าหนึ่งล้านห้าหมื่นนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะหนึ่งล้านห้าหมื่นเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าทุกอย่างโครงสร้างทุกอย่างของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า อ่ะโฉมนี้ของเรามีสีแดงอย่างที่พิงค์บอกเลยสีแดงเรามีสองคัน แล้วก็สีดำนะคะ มีหนึ่งคันนะคะ สีดำคันนี้นะคะ คุณลูกค้า หนึ่งจุดเก้า นะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะคะ คันนี้จากราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พิงค์มาขาย พิงค์ขายเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าสีดำคันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ตัวนี้เขาได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้ นะคะ ตัวเริ่มต้นมาให้ออปชันเขาก็จะมีเยอะ เช่นเดียวกันนะคะ ออปชันมีเยอะเหมือนกันเลยนะคะ สีแดงแล้วก็มีอีกหนึ่งคันเลยนะคะโฉม All New นะโฉม All New ของหนูก็มีนะโฉม All New มีทั้งสีดำแล้วก็สี สีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวมีให้เลือกเยอะนะคะ ตัวตัวนี้ตัวนี้กันบ้าง ตัวนี้นะ Isuzu D-Max นะอ่า Isuzu Mu X นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ Ultimate นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเขาเรียกว่าเป็นตัวกลางไม่ใช่ตัวท็อป ถ้าตัวท็อปอาจจะเป็นตัวสีดำที่พิงพารีวิวเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะ Air Auto เบาะหนังสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้มาเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ทุกคันที่พิงรีวิวนะคะ บอกลูกค้าก่อนว่ายังไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัว Fortuner ของเราก็มีนะคะ Fortuner ของเราก็มีตัว ที อาร์ ดี ของเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าระบบเซ็นเซอร์ทุกอย่างรอบคันหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัว ที อาร์ ดี สวยๆแบบนี้มาให้กับพี่ๆเลยเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นเครื่อง สองจุดแปด มาให้นะคะ ภายในสวยหรูดูแพงแน่นอนนะคะสำหรับ Fortuner ของเรานะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้าพิงอ่ะอยากให้เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ หรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์ติดต่อหาพิงได้เลยหรือโทรหาพิงได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ สนใจคันไหนแจ้งป้ายทะเบียนพิงมาได้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ